ค่อนแจ้งนี่อากาศมันเย็นมาก นะก็เลยนั่งสมาธิ ไปนั่งสมาธิลองลองดูเราก็คิดในใจว่า ลองต่อสู้อารมณ์ดูซิว่ามันจะผ่านไหม เราจะต้องใช้ผ้าห่มมาห่มไหมตามผิวกาย ก็เริ่มตั้งแต่อากาศยังเย็นภูมิต้านทานในร่างกายเนี่ยเรายังไม่พอเพราะว่าอากาศมันเย็นเนี่ยเรายัง ร่างกายของเราเนี่ยเพิ่งถอดมาจาก เรื่องราวภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เข้ามาสู่มีกายมีเวทนาจิตธรรมเนี่ยเป็นที่เกาะที่พึ่ง ก็เราก็ดูไปดูที่ว่า ความยินดีในธรรมนี่จะชนะความยินดีทั้งปวงไหมรสของธรรมจะชนะรสทั้งปวงไหม ชนะ รสของรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์จะชนะความยินดีในเรื่องรูปในเรื่องกามไหมในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส มันจะชนะไหมเนี่ยถ้าเราปฏิบัติธรรมให้เขาก็เจริญสติดู ดูที่เวทนากระดูกสันหลังเราก็ดูมากเข้ามาเข้ามาเข้าอาการเครียดคลาคล้างเนี่ยมันยังคล้ายๆมันยังไม่หลุดออกไปหมด จิตใจยังไม่มีพลัง ก็เลยเจริญสติว่าจะดูที่กระดูกสันหลังเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูว่าเวทนา พอเราเจริญสติไปที่ดูฐานเวทนากระดูกสันหลังปุ๊บเนี่ยมันจะเจ็บ แล้วก็มันก็จะทับทวีพอสติเพิ่มขึ้นเวทนาก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันทุกขเวทนาก็เพิ่มขึ้น พอเราเจริญสติสมาธิมันเพิ่มเวทนาก็เพิ่มเหมือนกัน จนกระทั่งเวทนาเกิดถึงที่สุด สติของเราเจริญไปเรื่อยสมาธิเราเพิ่มขีดไปเรื่อย พอเจริญเวทนามันไม่เที่ยงพอไปเจริญถึงที่สุดแล้วเนี่ยจากการที่เราไปเพ่งสติที่ฐานเวทนาเนี่ย มันจะเครียดคาค้างมันจะทรงตัวเราดูแบบปล่อยวาง ตรงนี้นะพอมันถ้าเราไปยึดต่อไปเนี่ยเวทนามันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันไปมันมันเมื่อมันไปไม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็ดู ใช้สติดูเวทนานั้นแบบปล่อยวางคอประคองเอาไว้ประคองดูเวทนา อาจจะขยายสติมาทั่วตัวแล้วก็ดูดูก่อนแล้วก็ดูว่าเวทนามันเกิดส่วนไหนบ้าง ถ้ามันเกิดเกิดกระดูกสันหลังเนี่ยได้ชัดเจนกว่าที่อื่นแล้วก็มองมองแบบปล่อยวางดูประคองเวทนานั้นไว้ เอาเวทนาเนี่ยคล้ายๆเป็นที่ดึงสติตอนแรกเราเอาสติสติกำหนดที่ที่เวทนาที่กระดูกสันหลัง จนกระทั่งเวทนามันทับทวีขึ้น เราเจริญสติมากขึ้นสมาธิมากขึ้นเวทนาทับทวีขึ้นมันแข่งกัน มันต่อสู้กัน อันนี้พอเวทนามันเกิดคงตัวก็เราก็เอาเวทนาเป็นที่เกาะสติแทนที่เราจะไปเพ่งสมาธิแล้วก็ใช้เวทนานำหน้าและใช้สติตาม ประคับประคองไป นะมันไม่ลุดหน้ามันมันไม่เจาะไปข้างหน้าอีกแล้วมันแค่ประคอง ประคองดูเวทนาเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมันทรงตัว นะกลายเป็นว่าเมื่อเวทนามันเกิดอยู่ตัวปุ๊บ นะอุเบกขาเวทนาที่เกิดจากการเจริญสติและสมาธิถึงเนี่ยมันจะทรงตัวก็กลายเป็นความเฉยเฉย เป็นการตั้งมั่น แล้วเราก็ดูจนกระทั่ง เวทนานั้นดับไปเกิดโปร่งไปหมด คราวนี้เรามาดูจิต นะจิตของเรามีกำลัง กำลังแล้วไอ้ที่ว่าความเย็น นะที่มันการสัมผัสเขาเรียกว่ารูปเสียงกลิ่นและการสัมผัส นะ เย็นร้อนอ่อนแข็งที่มันสัมผัสร่างกายเนี่ยตอนนี้เป็นอากาศเย็น นะอากาศเย็นก่อนสว่างมันมาสัมผัสร่างกายตอนแรกๆมันก็หนาวหนาวเข้ามาภายในแต่หลังจากที่เจริญสติมาสมาธิได้ นะสมาธิถึงปุ๊บเกิดเป็นอุเบกขาเวทนาขึ้นมาแล้วก็ทรงตัว ตอนนี้มันเริ่มต่อสู้กันไหวแล้ว นะจนกระทั่งมันดับ แค่แค่ลมหายมีความรู้สึกว่าอาอากาศที่เย็นมากระทบผิวกายก็เป็นความรู้สึกเกิดขึ้น นั่นแค่นั้นเอง ก็นี่เป็นการแก่ไปทางสมาธิดับด้วยสมาธิแต่มันมีวิวิปัสสนาอยู่แล้วมันก็มีวิปัสสนาแทรกผสมเนี่ยยิบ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 ตามผิวกาย นี่แค่นั้นเอง เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเรามาถึงจุดนี้เราจึงถึงได้บอกว่าโอ้ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ความยินดีที่เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส นะธรรมอารมณ์ นะถ้าเรามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วเราจะเห็นธรรมถึงจะเป็นสมาธิธรรม นะ ก็เรียกว่าความยินดีในธรรมก็คือเป็นอุเบกขาธรรมอุเบกขา กุศลธรรมากุศลธรรมาอภยากตาธรรมยาธรรมาเป็นอภยากตาธรรมา นะเป็น สมาธิ นะ แล้วก็ในที่สุดพอเราเจริญวิปัสสนามาแล้วมันก็เลยมีความความรู้สึกตัวตัวพร้อมยิบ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 เกิดขึ้นตามตัวแต่มันแก่ไปทางสมาธิมันถึงให้ความยิบยิบยิบไง แต่ถ้ามันแก่ทางวิสมาวิปัสสนามันจะมันดูแบบปล่อยวางและเห็นความเกิดดับเกิดดับชัดเจน อย่างใจเต้นแค่เครียดโล่ง เห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยอย่างชัดเจนแต่ถ้าแก่ทางสมาธิแล้วเราดับด้วยสมาธิเราเพ่งสติเข้าไป จนกระทั่งประคองสติ นะแล้วก็จนกระทั่ง ดับด้วยอำนาจของจิตเจโต นะแต่มันก็มีปัญญาอยู่ด้วย นะยิบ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  นะตามผิวกายก็เนี่ยเวลาความเย็นมากระทบกาย มันก็คล้ายๆว่ามันก็มีความรู้สึกว่ามันมีความรู้สึก สัมผัสกับผิว แต่ว่าความนิ่งความเฉยเนี่ยพอเราแก่ไปทางสมาธิมันก็มีความนิ่งความเฉยของจิตแต่มันก็รับรู้สิ่งที่มากระทบยิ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 บอยู่ เพราะนั้นจึงได้รู้ว่าความยินดีในธรรมเนี่ยย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ถึงเราไม่ใช้ผ้าห่ม เราก็ทรงตัวอยู่ได้นี่เป็นการทดสอบสอบสวนอารมณ์ตัวเองดูซิว่ามันจะสู้ไหวไหม <laughs> นะสู้กับความเย็นสู้กับความหนาวไหวไหมแล้วไอ้ความหิวของเราความหิวความโหยอะไรท้องว่างอะไรมันจะหายหมดเพราะมันวางอุปทานขันธ์ห้าแล้ว ทรงอารมณ์ได้เป็นปกติแล้ว นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเนื้อสัพพละสังธรรมรโสชินาติรสของพระธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง เมื่อเราเข้าไปดื่มด่ำในมีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้ว มันปล่อยวางอุปทานขันธ์ห้าได้แล้วมันจะมีทรงตัวแล้วมันเป็นความสงบ ราบเรียบอยู่ นะเป็นรสของพระธรรม นะ แล้วถ้าส่วนการรสของอาหารเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> รสของ รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์การคำยินดีเนี่ย ยินดีในภายนอกเนี่ยมันสู้ความยินดีภายในไม่ได้นะเพราะตรงนั้นความยินดีในภายในเนี่ยความยินดีในธรรมเนี่ยย่อมชนะความยินดีทั้งปวง นะรสของพระธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง นะเพราะฉะนั้นในสัพพทานังธรรมทานังชินติก็คือการเล่าอารมณ์ให้ฟัง เพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับนักปฏิบัติ นะเพื่อบางทีก็อาจจะทิ้งอารมณ์ไปนานหรือรับอารมณ์ไปมากจนจะเข้าอารมณ์ได้ยาก ขอให้เป็นกำลังใจต่อทุกท่าน